สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวงานติดตั้งตัว Truckset นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ 7 นิ้วพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ตัวนี้จะมีระบบบันทึกไปด้วยในตัวพร้อมกันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นในลักษณะของตัวหน้าจอที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ จะแบ่งเป็นสปลิตฝั่งซ้ายจะเป็นกล้องด้านหลัง ฝั่งขวาจะเป็นกล้องด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เวลาเรา ใส่เกียร์ถอยหลัง นะครับ ตัวหน้าจอก็จะตัดเป็นกล้องถอยเต็มรูปแบบเลยนะครับ ใช้สำหรับการถอยหลัง ดูเล็งมุมกล้องขณะถอยได้นะครับ โอเค ตัวนี้เราติดตั้งใน Victor 500 นะครับ เป็นรถพ่วง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบการเดินสายตัวมีสายสปริงในขณะเลี้ยวนะครับ มันจะไม่รั้งสาย จะค่อนข้างสวยงามเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ชุดสายสปริงสำหรับที่เดินสายกล้องถอยเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องที่เราเชื่อมต่อกับกล้องหน้าจอ เป็นตัวหน้าจอแล้วก็เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสายสปริงเพื่อป้องกันการเหนี่ยวรั้งเวลาขณะที่เราเลี้ยวรถ สามารถถอดเพื่อเปลี่ยนหัวได้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวกล้องด้านหลังของเรานะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยก็จะใช้ตัวนี้ในการจับภาพนะครับ ก็จะติดอยู่ในตำแหน่งที่ด้านบนนิดนึงจะเก็บมุมมองได้ครบถ้วนเลยนะครับ ป้องกันการถอยชนได้เลย โอเคสำหรับตัวนี้จะเป็นการติดตั้งตัวกล้องด้านหน้านะครับผม จะหลบอยู่ตรงระหว่างช่องลมนะครับ ตัวนี้จะหลบสายตาค่อนข้างดีเลย แต่ว่ามุมกล้องค่อนข้างคมชัดเลยนะครับ เก็บได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย